กี่คนกี่ความฝันที่อยากมีธุรกิจออนไลน์เป็นของตัวเอง และมุ่งมั่นทุ่มเทกว่าจะได้มา แต่สุดท้ายก็มาหยุดความฝันตรงที่ เรื่องการเงินออนไลน์ที่ยุ่งยากและซับซ้อน วันนี้ PayPaid จะประคองและผลักดัน สนับสนุนความฝันเจ้าของธุรกิจออนไลน์เหล่านั้นกลับคืนมา ด้วยระบบการรับชำระเงินที่ง่ายที่สุด รวดเร็วที่สุด ปลอดภัยและมั่นคงที่สุด รองรับทุกระบบของธุรกิจออนไลน์ เราจะดูแลทุกขั้นตอนการรับชำระเงิน ผ่านระบบของ PayPaid ซึ่งระบบได้การรับรองอย่างถูกกฎหมาย เพียงผู้ประกอบการสนใจ ระบบรับชำระเงินของเรา แล้วติดต่อมาที่ www.paypaid.co.th เรามีทีมงานให้คำแนะนำถึงระบบชำระเงินในโลกออนไลน์ ก่อนที่ผู้ประกอบการจะตัดสินใจ เพื่อความรู้และความเข้าใจของผู้ประกอบการ และเป็นการเริ่มต้นไปพร้อมๆกับเรา เพียงผ่านขั้นตอนการสมัครที่ www.paypaid.co.th กรอกข้อมูล อีเมล และข้อมูลประเภทอื่นๆ จนครบ จากนั้นนำโค้ดจากหน้าเว็บของ PayPaid ทั้งหมดไปวางบนเว็บไซต์ของคุณเพื่อเชื่อมต่อระบบ เพียงเท่านี้ร้านค้าออนไลน์ของคุณก็พร้อมที่จะซื้อขายได้ทันที เมื่อเริ่มการซื้อขายเพียงแค่ขั้นตอนง่ายๆ ไม่ซับซ้อน สามารถปิดการขายในระบบได้ทันที ผู้ประกอบการเบิกถอนและรับเงินง่ายๆ ภายใน 3 วัน PayPaid ยังเพิ่มช่องทางการจับจ่ายที่ง่าย และเพื่อความสะดวกให้กับลูกค้าของคุณ PayPaid สามารถจ่ายได้ทันทีที่ 7-Eleven และ Tesco Lotus ทุกสาขา ความง่าย สะดวก สบาย และมั่นคง จากระบบการเงินของเรา เพราะเรามีทีมงานที่รู้จริง มุ่งมั่น ทุ่มเท และระบบเซิร์ฟเวอร์ที่ได้มาตรฐานสากล เพื่อเพิ่มความปลอดภัยตามมาตรฐานโลกที่เรียกว่า PCI DSS วันนี้และอนาคตโลกธุรกิจออนไลน์ นับวันยิ่งเติบโตอย่างก้าวกระโดด ผู้นำเท่านั้นที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจออนไลน์ PayPaid ไม่หยุดที่จะพัฒนาเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดสู่ผู้ประกอบการรุ่นใหม่ และจะยืนหยัดเคียงข้างความฝันของคุณ และก้าวไปด้วยกันอย่างเสรี PayPaid